สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ผมจะมาเสนอวิธีการแก้ไขข้อมูลในกรมธรรม์ครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันครับนะครับ เราก็คลิกที่ ไลน์ นะครับ ตรงนี้แล้วก็จะมาที่ข้อมูลลูกค้านะครับ เราก็จะกรอกเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ไปนะครับ จากนั้นนะครับก็รอรหัส โอ ที พี จะส่งเข้าเครื่องของลูกค้าคนนั้นๆนะครับ พอได้เลขหกหลักเราก็มากรอกนะครับในช่องทางนี้ รอสักครู่นะครับ นะครับ ระบบก็จะมาที่ช่องนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามีเมนูข้างบน มีข้อมูลของเรา มีกรมธรรม์เนี่ย เราก็เลื่อนดูนะครับ กรมธรรม์ของเรามีอะไรบ้างนะครับ เราก็ไล่ดู มีการเปลี่ยนแปลงกรมธรรม์ เปลี่ยนที่อยู่ อย่างนี้นะครับ ที่อยู่หรือเบอร์โทรก็ใช้ตรงนี้ครับ ใบแจ้งเตือนการชำระเบี้ยนะครับ ถ้าจะกดมาหน้าหลักก็กดที่คำสั่งเมนูนะครับ ก็จะมาดูหน้าหลัก แล้วเราก็เลือกรายการดูนะครับ ว่าต้องการแก้ไขอะไรบ้างนะครับ ที่อยู่เบอร์โทรอะไรอย่างนี้นะครับ สวัสดีครับ